เอาละครับวันนี้เรามาแข่งเกมกันใครแพ้ โดน นาวบีบเข้าปากแน่นอน <laughs> ผมจะต่อให้น้ำเงินใช่ไหมต่อให้น้ำเงิน20คะแนน โอเค ใครเริ่มก่อน
พ่อ
พอนะ
อือฮึ ฝากมะนาวไว้ตรงนี้
ต่อให้ 20คะแนนนะ
เอาไปจุ่มเอาไปต้นได้ป่ะอาหารเอาไปจุ่ม อาหารเอาไปจุ่ม
อี
ต่อไป
300โอ้ ต่อให้20คะแนนนะ อ่า ของอี
อยู่นะ คนนี้
สู้พ่อไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบนึง ให้โอกาสอีกรอบนะให้โอกาสสองรอบ โอ้ โห โอ้500โอ้โห
เอ็นจอยครับผ
เอ็นจอยครับผมแพ้โอ้โหดเกิน
ม
เอาอยู่ปากนะ
ขอกินจะ
อือหือ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ